สวัสดีครับ ผมชื่อสิงโตครับ ปึกไง ฝนฝนเฮ็ดหยังอยู่ มาเล่นกับสิงโตจักหน่อยแล้วมา มาเร็วมาเร็ว มาเล่นกับโตแน่โตอยากเล่นแหม่ เฮ้ย นั่งท่าก็ได้ โอ้ยคันคันดากคันดากเก่าจักหน่อยก่อน โอ้ยคันดากเก่าจักหน่อยเพราะมีแห้งเอ้ย เฮ้ยคือคันแท้ว่า เฮ้ยไคแน่อยู่ เฟินเฟิน เดี๋ยวนี้ผู้สาวไปไสเบิดฮะ บ่มีไผมาเล่นกับโตเลยแม่มักสาวแต่สาวบ่มาเล่นนำ โอ้ยอากาศดีเป็นตานอนแท้ ฝนสิไปไสละฝนสิไปไส ให้เฮาไปนำแน่ โตอยากไปนำแหม ไปนำแน่แม่ เฮ้ย พวกน่ะไปอาดหลาดเลย อยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียวก็ได้ เฮ้ย